ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องของการใช้โปรแกรม OBS Studio สำหรับการเปลี่ยน scene นะครับ เราจะมี scene ดังดูในภาพนะครับผม ก็คือตอนนี้เนี่ยเราจะ set up scene ใน OBS Studio เป็น 2 scene นะครับ โดยที่ scene ที่1เนี่ยจะเป็น scene ที่มีหน้า PowerPoint ของเรานะครับ แล้วก็มีวิดีโอจากกล้องเว็บแคมอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ อันนี้คือ scene ที่ 1 ส่วน scene ที่2นี่ก็จะเป็น scene ที่มีเฉพาะหน้าเว็บแคมอย่างเดียวนะครับ เราก็จะใช้การสลับระหว่าง scene 1กับ scene 2นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ที่ scene ที่ 1 อยู่นะครับ สมมติว่าผมต้องการที่จะสลับมาที่ scene 2ซึ่งเป็นภาพของหน้าผู้สอนอย่างเดียว ก็สามารถที่จะใช้ hotkey นะครับสลับมาที่หน้าผู้สอนได้นะครับ แล้วเราก็พูดไปพูดไปเวลาสอนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะสลับไปที่ scene 1ได้นะครับ โดยการใช้ hotkey แบบเนี้ยนะครับ มันก็จะเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศสำหรับผู้เรียนนะครับ ไม่ให้มีเฉพาะแต่ตัวหนังสืออย่างเดียวนะครับ ก็จะเห็นหน้าผู้สอนไปด้วยนะครับ